อ๋อผมเข้าใจละผมเข้าใจละ
ที่มันเป็นหลุมนี่เขาใส่ตัวนี้อัดยา
ครับ
มันก็จะหายไปอย่างเนี้ย แล้วมันก็จะเสมอไปเลย อันนี้คือปลายว่าย
อ๋อนี่ครับปลายไว้ดูปลายมีดมันจะแหลมๆอ่าใหญ่ๆมันคล้ายๆกับมีดลาบแต่ปลายไว้
นะ ปลายมันจะใหญ่ ครับครับ ปลายว่าย
อ่ามีสองสวัสดีครับ เอฟ ซี น้าตี๋มีดเดินป่าครับตอนนี้น้าตี๋อยู่ที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางครับ อยู่บ้านของสลาบุญตันนะครับหรือว่าพ่อครูบุญตันครับ อ่าเป็นช่างตีมีดช่างทำมีดนะครับอ๋อก่อนอื่นครับก่อนที่น้าตี๋จะเข้าไปหาสลาบุญตันนะครับ คลิปนี้ครับน้าตี๋ไม่รู้จักกับสลาบุญตันมาก่อนนะครับถ้าเกิดว่าน้าตี๋พูดอะไรผิดพลาดไปหรือพูดคำถามที่ไม่เหมาะสมยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี ให้อภัยน้าตี๋ด้วยนะครับป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ตีมีดนะครับของสลาบุญตันกันครับไปครับ อ่าน่าจะอยู่หลังบ้านนะครับ
อันนี้
โอ้
อันนี้เป็น
สวัสดีครับปะโคครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายลง
น่า
YouTube นะครับ
ครับครับ
ครับอ๋อ อันนี้เป็นเป็นตีโชว์งานมีดเนาะ
ครับครับครับ
ครับ
ติดต่ออยู่แล้ว
ครับเต่าเดี๋ยวเราไปดูเต่าเลยกันนะครับ
ครับครับ
ปะโคนี่เริ่มทำมาตั้งแต่กี่ปีครับ
เริ่มเริ่มทำแต่แต่ สองพันห้าร้อยเจ็ดครับ
โอ้ก่อนผมเกิดสิบสามปี สิบสี่ปี
ครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดู ตอนนี้ครับที่ทำงานของ พ่อครูบุญตันหรือว่าสลาบุญตันนะครับ อ่าก็ ยังเป็นแบบเตาโบราณอยู่เลยครับ รูปแบบการตียังเป็นแบบโบราณอยู่เลยเนาะ
ครับครับ
ครับ อันนี้ผมผมห้องปะคูหรือว่าสลา
ที่เปลี่ยนโบราณ
ได้ได้ตึงสองอย่างเนาะ
ได้ถึงสองอย่างครับพอคูก็ได้สลาก็ได้
ได้ตึงสองอย่าง ครับได้ครับ
ครับ นะครับ
อ๋อขอบคุณครับผม
ครับ
ครับครับ เดี๋ยวผมวางนี้ก่อนครับ
เนี่ยเล็ก เล็กเน็บ
ครับ เล็กแนบนี่ก็พาคนเดียวเลยเหรอครับ
ครับเอาไปจ้างจ้างจ้างเขา จ้างเขาพาครับ
อ๋อ จ้างเขาพาพาเป็นสีกยาวจีเนาะประมาณนี้
ครับเออนั่นก็เป็นสิ่งใช่ไหม
สีกอันนี้คือ
แล้วก็ไปจ้างจ้างเขาตีให้แบบนี้
จ้างเขาตีทุบนะตีทุบตีขยายขึ้นมาอ๋อนี่ไปจ้างเขาตีทุบเครื่องไอ
ครับ ครับ เครื่อง
แอร์แอร์แฮมเมอร์เนาะคอนล้มมันนะ
ครับครับ ครับครับผ่อนลง
ไปจ้างที่ไหนครับ
จ้างมาขับแดงครับ
บ้านขามแดงอ๋อเป็น เครื่องนี้อันบ้านขามแดงนี่เครื่องนี้เป็นซื้อมาจากที่แปร่เป็นครับ
ฮะ แบบ
เครื่องทุบนี่ก็ซื้อมาจากแปร่
ก็ว่าเขาซื้อซื้อจากแปะก็สงสัยสงสัยได้ซื้อจากแปะเหมือนนั้น
อืม ครับ อันนี้ครับอันนี้เป็นรูปทรงของดาบนะครับที่ที่ของพ่อครูบุญตันนะครับ นี่จ้างเขาทุบมาเล่มกี่บาทครับพ่อครูครับ
อันเล่มร้อยกว่าบาทครับ
ร้อยกว่าบาทโอ้ ฝีมือใจได้เลยเนาะฝีมือค่อนข้างดีแล้วก็พ่อครูก็มาตีมือต่อหอมกำเนาะ
ครับเอามา
ครับ
ขั้นแรกของเราก็เป็นเป็นเก้าแบบนี้ก่อนครับ
อ๋อครับ
ตี เก้า
ไอ้กันนี่เขายักเองหรือว่าเป็นยักมืออะไร
ครับยักยักเอาคนเดียวครับ
ครับ
อันนี้เขาในห้องมายักเอาคนเดียว ตีอัน ขึ้นขึ้นรูปแบบนี้
ลักๆเลยปะครูทำดาบ ทำดาบหรือว่าจะได้ครับ
ลักๆตอนเมื่อเริ่ม
ลักๆเลย เริ่มแรก
แรกตั้งแต่ก็ทำดาบ
ทำดาบมาตั้งแต่แรกเลยอ๋อ
ครับ แล้วก็ มา ทิ้งช่วง หลังๆมานี่หลังจาก ห้าร้อย อืมอย่างประมาณสัก ห้าร้อยสาวเนาะ ก็เพราะว่า วงการดาบมัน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 การค้าขายดาบมันก็
แม่นแม่น
รู้สึกว่าจะซบเซา
แม่นครับแม่น
ก็เลยหันมาตีมีดครับ
ครับเพราะว่าผมผมเริ่มเข้าวงการมีดเมื่อ
ตี
บ่บ่ถึงห้าหกปีเตี่ย
เออ
ก็เห็นรู้สึกว่าดาบจะดรอปดรอปจะซบเซาลงมาเนาะ
ครับครับ
ครับแล้วก็ดาบที่งามๆฟักงามๆเนี่ยเขาก็ขายมาถึงพันห้ามาถึง
ครับ
มาถึงพันสองพันสามผมก็ว่าเอ๊ะแล้วเขาทำแล้วเขาขายแล้วเขาจะได้อย่างน้อมานั่งคิดอยู่ในใจเหมือนกัน
ก็น่าก็วันจากท่านมาก็
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็ดมาทำ
เมื่อปี ไอ้หยังฮะ ห้าร้อยอืมห้าห้าสิบหยังห้าสิบ สี่ห้าสิบห้าเนี่ยอาจารย์พงษ์พันธ์ก็มา
ครับ
ว่า บอกเนาะว่าป่อ เดี๋ยวนี้คนตีดาบมันมีแล้วป่อหันมา ยาดาบตามเดิมเถอะนะครับ
อ๋อครับแมนแมนแมน
ก็เลย มาแต่แต่แต่ว่าช่วงระหว่างที่ ยามมีดนั่นอืมเจว่าว่าบ่ตีดาบนะก็ตีไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับตีแต่ว่า
ครับ ตีไปเรื่อยๆเหมือนกันแต่อาจจะน้อยลงเนาะ
น้อยลงครับ
ครับอืม
อาจารย์พงษ์พันธ์ก็เลยว่า ปอหันมา ตีดาบเตอะนี่นะมันถึงวันนี้คนตีดาบมันมีแล้วก็ถึงมีแต่เดี๋ยวตอนตอนนี้ก็ถึงหายาก
แม่น บ่มีแต่ครับแล้วก็ คนรุ่นใหม่ที่จะขึ้นมาสืบทอดนี่ก็แทบจะบ่มีเหมือนกัน
ครับครับครับ
ครับจากที่ผมไปแอลแต่ละจังหวัดเนี่ยไปสอบถามเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าอยากคงอยากหมดตีรุ่นเขาละเพราะว่าคนรุ่นใหม่ที่เรียนจบมาใหม่เขาบ่เอาอย่างเลย
ครับ เขาเอาแล้วพอมันเขา
เขาว่ามันเป็นงานหนักเนาะมันตุก
มันงานหนักครับ
ครับ อืม อันนี้ปอโค้นี่เริ่ม ตีทุกวันเหมือนกันหรือว่าเป็นบางวันที่อ๋อเริ่มตีตั้งแต่กี่โมงเลยครับเนี่ย
ครับตีทุกวันนะ เริ่ม
เจ้าเลย
ตี มันก็ บ่แน่เนาะบางครั้งบางครั้งก็ประมาณสักหกโมงปลายเราก็ตี
ครับ
พักกินข้าว จากบางครั้งก็
แต่ข้างบ้าน
อันประมาณสัก เก้าโมงสิบโมงก็เริ่มมาตีกัน
ก็เริ่มมากลับมาใหม่เนาะแล้วข้างบ้านนี่เขาชินแล้วกันเนาะ
เออหมู่บ้านนี่มันมีปัญหา
บ่มีปัญหาเนาะ
มีเพราะมันจะดัง
อ๋อครับ
ครับมัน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 จะดังเหมือนอันตีเขาอัน ใจคอนลมใจเครื่อง
ครับ
กระทุ้งเนาะ
เตานี่ก็ยังเป็นเตาเตาถ่านอยู่เนาะ
ครับเตาถ่าน
ครับส่วน
เพียงแต่ว่าเราใจโบโบมาจุยมันได้
ครับเป็นหอยโข่งเนาะเป่าแล้วก็
เอา ครับเป็นหอยโข่ง
ถ่านนี่เป็นถ่านไม้หยังครับพ่อครูครับ
มันมันมันก็ไม้ทั่วไปครับไม้สักไม้หมู่เนี่ยครับ
ไม้ทั่วไปเนาะไม้สักไม้หยังอ๋อก็คือ อ่าท้องถิ่นตรงเนี้ยเขาก็มีอาชีพเผาเผาถ่าน
เออท้องถิ่นหมู่นี้มันมีแต่เราต้องไปเอาตีสวนป่า
บ่มีเลย อ๋อ
สวนป่าตุงเปียนเพราะมันเป็นนั้น
เขาต้องไปสั่งเขาไว้
ครับ
ก็คือเขามีอาชีพเผาเผาไว้เนาะเป็นกระสอบ
เราไปเอามาเนี่ยเป็น เป็นไอ้เป็นกระสอบเนี่ย
มาเดี๋ยวตกอยู่กระสอบตัวไหนครับพ่อครูครับ
มันกระสอบหนึ่ง ตัวใดครับ เราไปเอาคนเดียวเนาะตกอยู่แปดสิบกว่าบาท
แปดสิบกว่าบาทปอๆกันปอๆก็ตีแปะเหมือนกัน
ครับ ครับ
แปะนี่ก็ประมาณแปดสิบถึงร้อยมาเกินร้อยซาวเนาะครับ
อ๋อครับ
ครับอืม อ๋อตอนนี้ก็ตามที่เห็นอยู่ในตัวอย่างก็จะเป็นดาบเป็นลักเลยเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
แต่ถึงวันนี้ก็นี่เนาะ
ครับ
ง่าว นี่ง่าว
อ๋อ ลาตีเห็น ทุ่งเกวียนด้วยครับ อันนั้นเห็นโอ้หลังตลาดทุ่งเกวียนนะครับที่เขาทำดาบเยอะๆอะ
เอออันนั้นมันมัน
อันนั้นเป็นของขามแดงอะครับ
อันนั้นเป็นของ ของบ้านบ้านใหม่ครับ
อืม
อันนั้นมันมัน มันเป็น มันจะว่าเป็นเหล็กอันนี้เนาะ เหล็กที่บางๆเนี่ยเอา ถูกประตูมาตีหมู่หลังสูงเขาอัน
ครับ อ่าแม่นครับ
เอาไปฟ้อนไปรำนะนั่นอันนั้นมันก็เล่มบักกี่ร้อยอ่ะ
ครับ
สองสองสามร้อย
แต่ก่อนเดิมเดิมทีนี่ อ่าเดิมทีนี่ปะครูเป็นคนบ้านขามแดงแม่นครับ
ครับเป็นคนบ้านขำแดง
อ๋อแล้วก็ได้ครอบครัวตั้งเพศ
ครับมันได้ครอบครัวไป
อ๋อก็เลยย้ายมาอยู่ที่ห้างชัดเนาะแต่มันก็ใกล้กันเนาะขามแดงก็อยู่หน้านี่
เลยมา เลยมาอยู่เพครับ ครับ คันนี้ก็ประมาณสักโลปลาย
อ่าครับใกล้กันเพราะตะกี้ขับผ่านมาเห็นบ้านอ้าวบ้านขามแดงโอ้อยู่ใกล้กันเนี่ยเพราะผมผ่านเส้นนี้บ่อยแต่แต่ผมโมโหไอ้จุดใดเป็นจุดใดบ่ได้ครับอ๋อครับแต่ก่อนผมก็เห็นอยู่ที่ลำปางนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ อ๋อ
ครับก็แวะมาแอวห้างช่วงห้างชาตินี่บ่อยครับ
ครับ
อืม
ใจหางจุบดาบก็ใจนี่ถ้าดาบยาวแต่ก็ใจ
อ๋ออันนี้คือหางจุบ
หางนี่
นี่ครับอันนี้คือรางชุบดาบเพราะว่าต้องต้องต้องยาวเนาะรางชุบดาบ แล้วเวลาจุบจุบเต๋าเนี่ยจุบดาบเนี่ยจุบยากนะครับปะครูครับเพราะว่าดาบมันยาวเนาะ
มันมันมันจะว่ายากมันก็ไม่ยากนี่ก็ครับ
คือเขาค่อยๆไล่ไปครับ
เออค่อยไล่ลากไปลากมาลากไป
อ๋อ ค่อยๆลากเอาจนแด
ครับเอาจนจนมันแดงเสมอ
ง แดงเสมอกันอ่าตอนแรกมันก็จะบ่เสมอกันแต่เนาะตอนแรกลากปลายต้องลุ่มหายอ่าลากต้องลุ่มต้องปลายหายแดงของกำนี่ก็พอมันแดงเริ่มอยู่ตัวโอ้อันเล่มหนึ่งใช้เวลาเมินนะครับ
เสมอเขาก็มาจุ่ม ครับ แล้วตอนแรกมันก็ <laughs> อ่า ครับครับครับ เล่มหนึ่งก็ ประมาณสักสิบกว่านาที
อืมกว่าจะแดงเสมอกันหมดเนาะ
ก็จะแดงเสมอถึงแล้วแล้วถึงจุบถึงอย่างหมดนะประมาณนี้
และเทคนิคการจุบด้วยครับ แดงเนี่ยต้องแดงรุ่นใดครับ ที่เขาว่าเหลืองยางบอลเหลืองยางบอลนั่นเป็นจะไงครับ
แดงมัน เอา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 เหลือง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 ยางบอลนะครับ
เหลืองเหลืองยางบอลเลยเหรอครับอืม
ครับครับ เอาเหลืองเหลืองยางบอลเนี่ยเนาะมันพอมัน ใจ ใจงานดี
ครับอืม
ครับถ้าถ้า ถ้าขาวกว่านั้นไปกับจะบาง
อืมมันจะเปาะ
ถ้าดำคนเอ่อถ้าดำนั่นมันก็จะอ่อน
ก็จะอ่อนแหม
ครับ
อ๋อครับ อืมเนี่ยครับที่ทำงานของพ่อครูบุญตันนะครับเพื่อนๆก็ เหมือนกับคล้ายๆกับที่อื่นเหมือนกันครับก็จะมีอ่าจะมีที่ที่ขัดอ่าไอตัวนี้ไอตัวนี้คือขี้ตี
ก็คล้ายเดียวกัน ที่หินเวลาอันเขาขึ้น
หิน คัดผิวมันเนี่ยครับ
คัดผิวมันออกก่อน
อ๋อครับ
คัดเอาตีอันนี้มันออกก่อนเนาะออกถ้านี่แล้ว
คัดผิว
เขาไปเผาไฟมันกำเผาไฟมาเขาก็มา
ครับ
เนี่ยเอามาลงตะไบเหมือนกัน
ครับนี่นี่อย่างอย่างเพื่อนๆเห็นตรงนั้นที่ขัดหินนะครับตรงนู้นเป็นกากเพชรนะ
เออครับมาปิดกัน
ครับก็จะมีอยู่สองแบบครับ กากเพชรก็จะปัดผิวให้มันละเอียดขึ้นมาหน่อยนึงนะครับอืม
เนี่ยอันนี้นี่ก็เขามาคินเนาะหมุย
ครับ อันนี้ตั้งตั้งบ้านปะคูนี่เขาห้องเขาห้องอะไรอย่างครับแทกมีดหรือว่า
เพก เพก
แทก
เพก
แผกพอพานนะครับ แผก
พออัน พอพึ่งครับเพก
พอพึ่งแผกมีดอ๋อ
เพก
บ้านผมห้องแทกถอถุง
ท่าน อ๋อ
แทกมีดอื
ครับอันนี้เพก
ม
พอพึ่ง
ภาษากลางนี่เขาห้องอะไรอย่างเนาะบางทีเขาห้องลาบก็ลาบมีดเปลือกมีดอีเนาะ
อันนั้นนั่นก็บอกหูเนาะ
เนาะผมก็
<laughs> แต่แต่ละท้องถิ่นมันเจอโอ้ครับครับ
ห้องหลาย หลายพื้นที่ครับแม่นนี่อันนี้เรียกแผกนะครับเป็นเป็นผอพึ่งนะครับแผกแผกมีดอ่าแล้วนาตีได้ศัพท์ใหม่อีกแล้วนะครับเออนะอืม
ยัง
ตะไบอ่ามาดูขั้นตอนการขัดตะไบ การขัดตะไบเนี่ยคือคัดขั้นตอนใดครับปะครูครับ
ขั้นขั้นตอนนี้ครับอันนี้ยังยังยังเนี่ยเขาเขามาเขา
อ๋อ
ใส่ด้ามเขาก็นั่ง เนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อครูสาธิตนะครับการขัดตะไบนะครับ มันบ่มีขั้นตอนอื่นเลยครับที่จะทุ่นแรงมากไปกว่าการคัดตะไบครับปะครูครับ
มันก็มีมีเครื่องนึงนะครับ
อ๋อเครื่องเครื่องขัดนั่นเนาะ
เครื่องเครื่องเขามาอันนี้ก่อนเนาะ
แต่นี่คือเขาก็จะเก็บ รายละเอียด
อันอันนี้เก็บเก็บคือมันคล้ายว่า คือมันเหลียบคือมันนี่เนาะ
ครับ อ๋อ
เนี่ย
มันจะดูแบบ อ่า ละเอียดกว่าเดิมมั้ยเนาะ
ครับจะเพราะว่าตีเป็นหลุมเป็นบ่อนี่เนาะจะได้นี่
ครับ
ตอนนี้เขาก็ต้อง ต้องใจตัวนี้
อ๋อ อ๋อผมเข้าใจละผมเข้าใจละ เพราะว่าถ้าเราปัด ปัดหินกับปัดกากเพชรอ่ะมันจะปัดไปแนวไปแนวผิวของมีด
ครับครับ
ซึ่งมันจะบ่ได้ความเรียบ
มัน มันได้ความเหลี่ยมตีตีสูงมันก็กระโดดข้ามตีต่ำมันก็ขวดออกไป
บ่ได้ความเรียบแต่นี่คือเขาเก็บ ครับแม่น ครับถ้าเขาเก็บต่อไปก็จะทำให้เล็กบางไอ้ตัวนั้นอ่าพอเขามาพอเขามาเก็บมือตัวเนี้ยมันจะทำให้
ครับครับ อ่า คือเสมอ
ผิวมันเรียบกว่าเดิมแล้วก็โดยที่ประหยัดเนื้อเล็ก
ครับครับ ครับครับ
อ่ายังทำให้เป็นทรงดาบ
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วผมผมเข้าเริ่มเข้าใจแล้วเพื่อน
แต่ แต่คนสมัยนี้เขาเขาบ่ใจหมูนี่แล้วนะ
ๆครับ
เขาใช้เกียร์อย่างเดียวนะ
ครับอันนี้ถือว่าเป็นบุญตาผมเลยครับที่ว่า <laughs> ได้ได้มาเห็นวิธีการทำ
ครับ
อืม เพราะการเจียถ้ามือมานิ่งเนี่ยถ้ามือมานิ่งเนี่ยเจียมันก็เจียไปตัวห้อยว่ามของเล็ก
ครับครับครับ
อ่ามันก็ยังไงมันก็เสียหายอยู่ดี
ครับเสียหายอยู่ดีอันนี้อันนี้มัน
ครับอืม
คือว่า ตีอันนี้ ตีมันเป็นหลุมนี่เขาใจตัวนี้คัดอย่า
ครับ
มันมันก็จะหายไปอย่างเนี้ย แล้วมันก็จะเสมอไปเลย
ครับ แต่ถ้ายังมาหายเตี้ยก็ใจตัวนั้นเก็บคมเนาะถากผิวออกไปยังปะคูยังที่
ใจใจใจตัวนี้ก่อนครับใจ
ครับอ๋อ
ใจตัวนี้ก่อน
เขาห้องอะไรอย่างครับเนี่ยไอ้ตัวนี้เขาห้องอย่างครับ
อันนี้
ซับตังบานปะคู
บ้านนี้นี่เปิดว่ามีดกาด
มีดกาด
กาดคือว่ากาดโอ้
อ๋อกาดกาดหน้าผิวเล็ก
เอาอันนี้ ครับครับครับขนาดผิวเล็กออก
ครับอืมอืมอืม
อันนี้มันเป็นนั้น เล็กเนบมันจะแข็งหน่อย
ครับ อืมนี่นี่นี่ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง ส่วนด้ามนี่ปะคูกับกึ่งคนเดียวเลย
อันนี้ ครับกึ่งคนเดียว
อ๋อ ทำทุกอย่าง
ครับครับ
จบตรงนี้เลย
ครับจบตรงนี้เลยก็ได้แต่แต่ว่าเป็นฟักเป็นดามนี่ต้องไปอัน
อืม
ดาบนี่เป็นฟักดาบดามดาบหวายอยู่นี่ต้องไปจุบที่มันเรา
อืม
อันนี้หัน
เขาจะเคลือบอะไรอย่างไว้ครับที่เขาอย่างไอ้
ครับ ฮะ
ฟักดาบหมดนะครับ
ฟักดาบเปิดก็จะจะใจก้าวห้อนเนาะก้าวห้อนก็แปะ แปะให้ไม่ไม่มันติดกันนะครับ
ครับ
ก่อยก่อยจี้ตั้งนี้อ่ะจี้ตั้งคมนี่เอามามามาประกบกันนะ
ครับอืม
แล้วถ้ามันเหล่านี่แล้วก็ก็ ใจวายนะทักวายใส่
ครับ
อันนี้ถ้าถ้าเขาไปจุบมันจะขึ้นไปทาง หลังมันจะเอ็นขึ้นไปเลย
อ๋อ
นะบางคนถ้าถ้าบางคนจุบมันจาง มันเกิดบางทีจะเอ็นตันนี้บางทีจะกุงตันนี้มัน มันก็จะได้รูปทรงของมัน
ด้วยที่มันมีดมันไอ้ดาบมันยาวเนาะมันบางคน
ครับดาบมันยาวแล้วก็ความ แดงต้องต้องแจ้งให้มันแดงเสมอกันไปหมด
แล้วบ่มีคนอื่นมาฝึกวิชาจากพ่อครูเหมือนกันครับ
เอาจุ เออ
มีครับ
ตีตีมีดนี่มี
มีดนี่มีแต่ดาบนี่บ่
ครับ ดาบดาบนี่
บ่มีอ๋อ
มีไผเอาเลย
แต่ดูนี่มีดมันกินง่ายเนาะเพราะว่ามันเป็นมีดใช้งานเกษตรเนาะทั่วไปเนาะ
ครับมีดมันกินง่าย ครับงานเกษตรทั่วไปเพราะแบบผิวแบบอย่างมันนี่มัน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 บ่พิถีพิถันนะครับ
แม่นแม่นครับ
ของมันคมเหียใจ
ใจใจใจอ๋อครับตะกี้ที่ผมเห็นตัวอย่างอยู่จันวางนั่นก็คืออันนั้นคือเป็นโชว์หรือว่าเป็นตัวอย่างหรือว่าพร้อมขายหรือจะได้ครับ
งานใดก็เป็นดี พร้อมขายครับ
พร้อมขายอ๋ออันเดี๋ยวเดี๋ยวรบรบกวนประครูป้าไปดูเนาะเราจะได้ถามราคา
ครับครับ
อะไรอย่างกันครับอ่านี่ครับเดี๋ยวให้พ่อครูครับพานาตีไปดูนะครับดูตัวอย่างของดาบเมื่อกี้เห็นอยู่ในชั้นวางแล้วก็จะมีมีดงานไอการเกษตรนะครับวางอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราจะได้สอบถามราคาแล้วก็เผื่อเพื่อนๆ เอฟ ซี นาตีมีเดินป่าสนใจนะครับก็จะได้ทักทายนะทักทายทักทายทักเฟซหรืออ่าแอดไลน์อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวนาตีค่อยถามรายละเอียดช่องทางการติดต่อของพ่อครูอีกทีครับอ่ะมาดูครับโอ้อันนี้ห้องอะไรครับ
อันนี้ ง่าวครับ
ง่าว
ครับ
โอ้
<laughs>
อันนี้คือส่วนมาลูก้าซื้อไปเนี่ยไปโชว์เลยนะครับ
ก็เอาไปโชว์ครับบางคนเปิดเอาไปลำครับ
เนาะ โอ้แล้วอย่างที่นี่นี่ง่าวนี่ปะครูขายตัวใดครับ
อันนี
ขายเป็นเดียวหรือเป็นกู้
้ แล้วแต่เพิ่นจะเอา
อ๋ออันอันอย่างเดียวเนี่ยอันอันอันตัวใดครับเนี่ย
ขายเดียวขาย เดี๋ยวอันนี้นี่มันตกอยู่แปดพันห้าครับ
แปดพันห้านะครับอ่าถ้ากู้นี่ก็อาจจะลดได้
ครับ ครับก็ลดลดไปตามนั้นนะ
อ่าลดได้ครับมีบริการจะส่งทั่วประเทศเนาะ
ครับครับ
อ๋อครับเนี่ยนี่แปดพันห้านะครับง้าวเป็นเหล็กแหนบไหมครับปะครูครับ
เล็กแหนบครับ
โอ้แต่ด้ามสวยครับ
ครับ
ด้ามนี่เป็นด้ามเป็นอย่างครับปะครู
อันนี้มันเป็น
ชิงชันก็
คนคนไทยเพิ่นว่าไม้สาทรเนาะ
ไม่สาทรอ๋อ
แต่ตังคนเหนือเขาว่าไม้ขะเจาะครับ
แม่นแม่น ไม่สาทรนี่มันอยู่ตระกูลเดียวกับพยุงก่อ
มันก็
หรือว่าไม่เก็ตมันเนี่ยอยู่มัน
มัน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 ก็
มันอยู่ตระกูลเดียวกันเนาะ
คงจะเป็นตระกูลเดียวกันมั้งมันแข็ง
พอดูลายแล้วมันบางเตี่ยมันผ่อนไม่เก็ตนี่เหมือนไม่เก็ตเลยเนี่ย
ๆ <laughs> เหมือน
เนี่ยสวยมากเพื่อนๆเนี่ยไม้สาทรครับ
อัน อันนี้
โอ้โห
อันนี้เป็นไม้อันอันเดียวกัน
หายากนะครับไม้สาทรยาวนี่ด้ามยาวประมาณเมตรเมตรสิบเมตรซาวได้ครับ
ครับครับเม็ดสาว
เนาะ เมตรซาวโอ้โหด้ามไม้สาทรยาวเมตรยี่สิบ
เอออืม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 ถือ
แปดพันห้าเนี่ยไม่แพงเลยเฉพาะด้ามนี่ก็ราคาหลายตังค์แล้วนะครับเนี่ย
อืมถือ ครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูดาบโอ้โหดาบดาบนี่สวยมากเลยดาบนี่จะมีรูปแบบกี่กี่แบบครับ
มีมีหลายกะ
มีหลายแบบ
ครับอันนี้คือไทยลื้อ
อันนี้คือทรงไทยลื้อนะครับ
หรือว่า ครับไหว้หางเป็ดครับ
ไว้หางเป็ดอ๋อ
ครับมันมัน ตัวนี้มันคือมันไข่หางเป็ดนะครับ
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้ช่วงก่อนๆนี่คนนิยมขนาดเลย
ครับ
ก็สั่ง
สวยมากๆเลยอย่างอย่างอันนี้ราคาต่อไหนครับปอครูครับ
อันนี้ราคาพ่อมุดนี่ก็ สี่พันหกร้อย บาทครับ
สี่พันหกร้อย บาทสำหรับน้าตีว่าไม่แพงเลยครับเนี่ย ฟักเป็นฟักไม้ยังครับปอครู
ฟักไม่ซักครับ
ฟักไม้สักนะครับไม้สักทอง
ดาม ดามไม้ไผ่
ด้ามไม้ไผ่อ๋อด้ามไม้ไผ่ เขามากึ่งเขามาเหลาแล้วก็ปั้นเจือกไหมครับ
ครับครับอันนี้คือปลายหวาย
อ๋อนี่ครับปลายไว้ดูปลายมีดมันจะแหลมๆอ่าใหญ่ๆเหมือนคล้ายๆกับมีดลาบแต่ปลายไว้
หน้า ปลายมันจะใหญ่ ครับครับครับ เนี่ยปลายหวาย
อ่ามีสองแบบแล้วครับราคาดูครับ
ราคาเดียวกันครับพ่อพ่อเอา
ราคาเดียวกัน
ปกติพ่อจะขายเป็นความยาวกว่า
อ๋อ
รูปทรงนี่บ่บ่อันนี้กันครับ
ครับ
อันนี้ก็คือกุลำปางครับ
แต่ค่ายก็ปลายไหว้
ครับแล้วก็ คนแตะกอนเพิ่นก็ว่าไหว้ลำปางนั่นนะครับแต่ว่ามันมันจะสับสนกับตัวนี้
ไหว้ลำปาง
ก็เลยตั้งชื่อเป็นกุลำปาง
อ๋อ กุลำปาง
ครับ
อ๋อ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  นี่ ได้ได้ความรู้ใหม่อีกเยอะเลยครับเพื่อนๆ เอฟ ซี น้าตี๋มีดเดินป่ามามาเดาความรู้พร้อมกัน
อันนี้คือใบเขาครับ
แต่ค่ายเหมือนกันค่ายครับ
คล้ายเหมือนกันแต่ว่าปลายมันแหลม
เฮ้ยกุ อ๋อ นี่ปลายจะแหลมกว่าเดิมครับ
ครับ
อ่าเรียกว่าใบข้าว
แล้วก็ใบถ้าถ้าเป็นใบค้าก็จะ คล้ายๆอย่างเนี้ยแต่แต่ใบจะน้อย
อ๋อ
หน้าต้องมันจะบ่มีครับ
ครับ
มันจะแหลมไปเลยแต่ตอนนี้
แมน
มันนั่นบ่มีเนาะครับเนาะ
เพราะว่าใบคาเนี่ยมันจะเล็กกว่าใบข้าวนะเพื่อนๆเราพอพยายามนึกนึกภาพไม่ทันนะครับ
ครับ
ดาบก็จะต้องมีรูปทรงที่เล็กและเรียวนะถ้าใบข้าวก็จะอ้วนขึ้นมานิดนึง
อันนี้คือทรงยอง
อืม
อืมคล้ายๆกันนะแต่ว่ามันจะจะมีหนอกนี่ลงนี่
คล้ายๆเหมือนกัน อ๋อจะมีหนอกตรงนี้
ครับ
อ่านูนนิดนึงนิดนึงตรงนี้นิดนึงอ่า
ครับ
โอ้มันถ้าถ้าดูบละเอียดแยกแยะบละเอียดเนี่ยมันจะ
ครับจะบอกหูเลยว่าอัน
ตีเขาจะตีรวมเป็นปลายว่ายหมด
ครับเป็นไปได้หมด
ครับอืม ราคาขายตามความยาวเป็นนิ้วครับ
อันอันนี้ เอาขับขายเป็นนิ้วอันนี้กับอันตะกี้
ค่ะ
ทรงใกล้เคียงกัน
อ่าทรงใกล้เคียงกัน
ก็คือทรงเนี่ย เอออันนี้อันนี้กับกูลำปางใกล้เคียงกัน
ครับ ดูแถบมาออก <laughs> ครับผม
<laughs> มันก็
ก็ราคาก็ประมาณนี้ละสี่พันสี่พันห้าครับอ่าตามความยาวนะ
ครับราคา มันนั่น ถ้า ถ้าสั้นกว่านี้ไปกับราคาก็จะลดลงมา
ครับ
อันนี้คือปล่อยบัวครับ
โอ้ปลายบัวนี่สวยครับ ปลายบัวสวยเห็นไหมครับรูปทรงปลายบัวมันปลายจะ drop มาหน่อยอ่าถ้ามองมุมตั้งจะเหมือนกับดอกบัวนะครับ
ครับ ครับครับ
นี่เขาเรียกว่าปลายบัวดาบปลายบัว สวยงามมากๆครับ
อันนี้ก็คือทรงยองนะครับทรงยองตะกี้
อ่าทรงหยองทรงหยองหัวมันจะตรงนี้ขึ้นนิดนิดนึง อ่านุนๆนิดนึงนี่ ครับ
แล้วก็ไปตัดไปไปตัดมัน <coughs> อันนี้มันมันมีเนาะ เพราะว่า เขาไปแล้วไปตัดก็คือมามามารูปแบบเนี้ยแต่ว่ามันมันมันจะตัด
อ่าปลายมันจะตัดขวางลงมาเลยครับเหมือน
ครับครับ
เหมือนเหมือนมีดแต่งกิ่งลำไยนะมีดเหมือนคล้าย
ครับครับครับ
คล้ายๆอีโต้อ่าปลายมันจะตัด
มันก็มีทรงหลวงราชการเนาะ
ครับ
มันก็มี
แล้วอันนี้ด้วยครับไอตัวสั้นนี่ด้วยครับเออตัวสั้นนี่คืออย่างครับมีดหมอมาใจกา
ฮะ เออตัวตัวสั้น มีซุยมีซุย
มีดซุย
มีซุย
โอ
อืมมีทร้งมีซุยไปไหว้
ครับเออถ้าแบบนี้ราคาตัวไหนครับพ่อครูครับ
อ่า อันนี้ตกมัน พันสองครับ
พันสอง
ครับ
แต่สวยน่าสะสมเนาะ สวยมากๆเนี่ยเพื่อนๆ
<laughs> อืมสะสมเนาะ
สวยมากๆครับ
อันนี้ก็คือทรงมีดบอกครับมีซุยมีดบอก
อ๋ออ๋ออ๋อ สวยมากๆปกตินี่เขาน่าจะเอาไปสะสมเนาะปะครูเนาะหรือว่า
ก็เอาไป
ใจงานก็เสียดายว่ะ
นั่นใจงาน อันนี้พ่องบางคนก็เอาไป
<laughs> ใจงานก็เสียดาย
ครับเวลาไป
เออเพื่อน
งานปอกอันปะ ผลไม้กะอันหยังกะปาจีนปาอันหยังมันมันได้ทุกอย่างอะครับเป็นใจซอยเนาะ
ครับ ครับ สวยงามมากมาเดี๋ยวเรามาดูมีดการเกษตรนี่นาติเห็นอยู่ตรงนี้ตัวนี้มีดการเกษตร
ครับ
ราคาน่าจะไม่แรงอ่า
อันนี้คือมี ตังอันคน
อีโต้ก็
คนนั้นอันนี้แต่ก่อนเปิดมีดผาอ่างผาอ่าง
ผ้าอ่างอ๋อ
ผาอ่างครับ แต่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 เดี๋ยวนี้มัน
ชื่อเหมือนพะเยาเลยคล้ายๆพะเยาเลยผ้าอ่าง
จื้อ ครับ ครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้มันคนจะนี่เขาเขาว่า มีดไปตัด
อืมมีดบาตัดครับ
ครับ
แต่ผมเห็นเสน่ห์แป๊บหนึ่งผมขอนอกเรื่องนิดผมผมเห็นเสน่ห์ตรงนี้ครับ
นี่
ขาวๆด้านบนกับด้านล่างเนี่ยทำไมถึงเนี่ยด้านบนเป็นขาวตัวนี้ครับ
อ๋อเนี่ยคือมัน เวลาคนเปิดมาสืบนะกับมัน
อ๋อเพิ่มความสวยงาม
เนี่ยมันสวยงามนะครับ เพื่อความสวยงาม
ครับอืม
อันนี้ก็ไปไหว้
นี่ไปไหว้หรือมีดลาบ
เออบาง ครับบางคนเปิดก็มีลาบ
ครับ ครับอย่างตัวนี้ราคาตัวไหนครับประครูครับ
อันนี้ก็
ก๋วยเตี๋ยวทรง
กูเตียทรงกับตกอยู่เจ็ดแปดร้อย
เจ็ดแปดร้อยครับต่อเล่ม
ต่อเล่ม ครับ
ก็ด้ามก็เป็นด้ามไม้ด้ามไม้ซักใส่ด้ามด้วยข้างเนาะ
ดำไม่ซัก ครับครับ
ครับอ๋อปอกคอก็เป็นปอกคอกันว่าในเนาะ
ครับครับ
กัดตาสนิมได้แล้วก็ปลายตัดตะกี้ด้วยครับราคาตัวไหนครับประครูครับ
ราคาเดียวกันนะครับ
ราคาเดียวกันอืม
ครับ แล้วถ้าถ้าถ้ามันเป็นมียาวเข้าไปมันก็ราคามันก็จะขึ้นไปตามนั้น
ครับ อืมครับ แล้วปะครูนี่ครับงานสั่งทำก็สมมุติว่า
ครับ
สมมุติลูก้าต้องการ มีดลาบแต่คล้ายๆเป็นทรงอีเนฟเนาะ
ครับ
ก็ฮับทำอยู่เหมือนกัน
หับทำอยู่ครับทุก
อ๋อ
ถ้าถ้าลูกค้าคนใดสนใจว่าอยากได้มีดทรงแบบนั้นแบบนี้ ก็ส่งส่งรูปมา
ครับส่งรูปมาได้
จะจะทำตาม
ครับผม
ทำได้
โอ
นี่หมดอะ
้ นี่แหละครับ เพื่อนๆครับ วันนี้พามาเที่ยวบ้านพ่อครูบุญตันนะครับ หรือว่าสลาบุญตันอำเภอ
ชัด
ห้างฉัตรครับ จังหวัดลำปางนะครับ วันนี้ได้ความรู้ได้ หลายๆอย่างเลยที่น้าตีไม่รู้เหมือนกันนะครับ เลือกชื่ออะไรต่างๆนะแล้วก็ขั้นตอนการทำต่างๆเหมือนกันก็เป็นความรู้ใหม่นะครับ ว่าวันนี้ วันนี้ต้องขอบคุณพ่อครูบุญตันด้วยนะครับนะครับ
ครับ
ที่
ลู่ลู่นี่ก็
ครับค่ะ
ได้วันนั้นก็ไปหับที่ราชภัฏเนาะ
อ๋อ
มหาลัยราชภัฏได้ประกาศนี่มา
นี่ครับ นี่ เนี่ยมีโลได้ใบประกาศเยอะเลยครับในถ้วยด้วยครับ
อันนี้ของมหาลัยธรรมศาสตร์
ครับ
อันนี้ของ ผู้ว่าทรงพล
ครับ
ผู้ว่าลำปาง
โอ้นี่นี่นี่ของผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเลยนะครับ
อันนี้ก็ใบประกาศ
นี่แล้วก็ช่องทางติดต่อนะครับพ่อครูครับ
ส่งทางติดต่อทางทางไลน์
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ค
ครับ
พ่อครูตันดาบลำปาง
อ่าพ่อครูตันดาบลำปางนะครับอ่า แล้วก็เพื่อนๆสนใจก็ เข้าไปติดต่อในช่องทางนี้ได้เลยครับ เกี่ยวกับผลงานของพ่อครูเนาะ
อันนี้การ หมู่ของอันหม่อม หม่อมหลวงสลาลี
นี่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 
นี่นะครับ
โอ้
เปิดมางานเปิดมาถ่ายทำสารคดีนะ
นี่เป็นคนดังจังหวัดลำปางเลยนะครับ
นี่ก็คือรูปที่นี่เนาะ นั่นคือลายเซ็นของเปิ่นเปิ่น
อ๋อนี่อันนี้จื่อจื่อจื่อ
ตีงามนะครับ
เฟซจื่อเฟซของของพ่อครูเนาะอ๋อเฟซนี่เลยนี่นี่นี่
เออครับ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 
ลำปางสวอพ่อครูตันดาบลำปางนะครับโอ้นี่นี่อันนี้คือคนดังเลยนะครับเนี่ยแต่ จะได้วันนี้นี่ผมต้องขอบคุณพ่อครูด้วยนะครับที่ให้โอกาสมาถ่ายทำลง YouTube นะครับเนาะ
ครับ ครับแต่ถ้ามาบาจับเวลาเขาตีเนาะ
โอ้ที่เป็นอย่างครับแค่นี้ก็ เอฟ ซี ก็ดีใจแล้วครับที่ได้มาเห็นเนาะจะได้ต้องขอบคุณพ่อครูด้วยนะครับครับผมสวัสดีครับครับผมครับ
ครับ ครับครับ ครับสวัสดีครับ